สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 21 มกราคม 2566 ค่ะ พบกับดิฉัน จุธามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 ค่ะ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 20 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ที่ห้องก่อหลักชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ให้แก่นายวิทยาเขียวรอดในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ และนายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ โดยทั้งนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ได้มอบหมายให้นายอุดมศักดิ์แสงวณิชรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นผู้แทนรับมอบ โดยมีนายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ นายองครักษ์ทองนิรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัด นางสาวจีรประภาสารประจวบหัวหน้าสำนักงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้แทนหน่วยงานเข้าร่วมพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธี ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมเปิดกลวยกระทงดอกไม้เครื่องราชสักการะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดรับปฏิทินหลวงจากเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ซึ่งเป็นผู้เชิญพานเพื่อไปวางบนพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ต่อจากนั้นผู้เข้ารับปฏิทินหลวงทั้งสองราย เดินไปประจำจุดด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ถวายความเคารพและรับพระราชทานปฏิทินหลวงบนพาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เป็นอันเสร็จพิธี ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้จัดพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ให้แก่กระทรวงมหาดไทย ส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2566 ณ ห้องรับรองของเลขาธิการพระราชวัง อาคารสำนักพระราชวัง หน่วยงานในพระองค์ 904 โดยมีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธาน เพื่อให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการมอบปฏิทินหลวงเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดจำนวน1เล่ม และขอให้จังหวัดพิจารณามอบต่อให้แก่ข้าราชการ ผู้แทนหน่วยงานในจังหวัดจำนวน2เล่ม ซึ่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้พิจารณาแล้ว เห็นสมควรมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ให้แก่นายอำเภอเมืองและผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ สำหรับปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 เป็นสมุดปกสีเหลืองอันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ มีตาพระปรมาภิไธยย่อวปร ระบุข้อความปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ รวมมีเนื้อหาทั้งหมด 21 หัวข้อ อาทิพระปฐมบรมราชโองการ ปีและศักราชทางจันทรคตินิยมอย่างไทย ประกาศสงกรานต์ วันกำหนดการ การชักและประดับธงชาติในวันสำคัญ วันพระราชสมภพพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ และวันสำคัญของประเทศที่มีสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย และวันสำคัญทางศาสนาเป็นต้น เลี้ยงต้อนรับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เวลา 19 นาฬิกาวันที่ 20 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ที่ร้านอาหารลาแมชุมชนตะเกียบอำเภอหัวหิน นายณัฐศักดิ์พรหมเกียรติคุณผู้จัดการร้านอาหารลาแม พร้อมนางปานอมชูผู้ประธานชมรมหัวหินวูเม่นคลับ ร่วมจัดเลี้ยงต้อนรับสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ 2023 โดยมีนายปัญญาสอนวิสัยอัยการอาวุโสที่ปรึกษาอัยการจังหวัดหัวหิน นางลิสาอึ้งเฮงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน พันตำรวจเอกหงพงษ์วิสิทธิ์ชนะชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน และแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากร่วมแสดงความยินดี จัดให้มีการเลี้ยงรับรองกลุ่มสาวงามทั้งหมดนี้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการที่จะเกิดสาวงามมิสแกรนด์ขึ้นมาในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หนึ่งท่าน เพื่อทำหน้าที่ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่พักของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้ง 8 อำเภอ ให้เป็นที่รู้จักกับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวทรงคุณค่าระดับนานาชาติ และฝากช่วยกันโปรโมทแคมเปญซึ่งภาครัฐและเอกชนได้ร่วมกันทำในปี 2566 กำหนดจะมีการประกวดกันอย่างเป็นทางการในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ที่สวนน้ำวานานาวาในชุดว่ายน้ำและตัดสินในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ในชุดไทยและชุดต่างๆ สำหรับการจัดประกวดในครั้งนี้ มีนายภาติยะนิ่มน้อยผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการและประจวบคีรีขันธ์ได้นำสาวงามเข้าเก็บตัวในพื้นที่อำเภอหัวหิน ก่อนงานแถลงข่าวประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ 2023 อย่างเป็นทางการวันที่ 21 มกราคม 2566 บริเวณลานจัดกิจกรรมบลูฮอลล์ชั้น 1 ชาวปรานบุรีไหว้ขอพรเจ้าแม่เทียนโหเซียบ้อค่ะ วันที่ 21 มกราคม 2566 ที่ศาลเจ้าแม่เทียนโหเซียบ้อตลาดปาน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นมาพบว่ามีประชาชนพาครอบครัว ร่วมเดินทางนำอาหารคาวหวานผลไม้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับที่ศาลแห่งนี้กันอย่างคึกคัก อย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน ซึ่งสามารถเดินทางมาได้ไม่เกินเวลา 21 นาฬิกาของวันนี้ เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีน นอกจากจะไหว้บรรพบุรุษไหว้สิ่งทำมาหากิน ไหว้ผีไร้ญาติ ไหว้พระในบ้านแล้ว การกราบไหว้ขอพรจากเทพเจ้าถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยที่ศาลเจ้าแม่เทียนโหเซียบ้อแห่งนี้ นอกจากจะมีเจ้าแม่ประทับพร้อมบริวารเกาหมิงเทพตาทิพย์ เกาเฉียวเทพหูทิพย์ องค์โพธิสัตว์กวนอิม พร้อมอัครสาวกกิมทงเง็กหนึ่ง องค์เทพไฉซิ่งเอียะรวม 7 องค์ สำหรับศาลเจ้าแม่แห่งนี้ตามที่คณะกรรมการศาลเจ้าแม่เทียนโหเซียบ้อตลาดปาน พร้อมด้วยชาวปรานบุรีและผู้จิตศรัทธา ได้ร่วมกันดำเนินการจัดสร้างเทวสถานหลังใหม่ศาลเจ้าแม่ทดแทนหลังเดิม เพื่อเป็นที่ประทับองค์เจ้าแม่เทียนโหเซียบ้อ พระโพธิสัตว์กวนอิม องค์เทพไฉซิ่งเอี้ย และได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา มีความสวยงดงามอย่างยิ่ง เพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพรได้ทุกวันหรือจะเป็นเทศกาลที่สำคัญ ลูกค้าแน่นคุกคาแคร์เมืองสามอ่าวค่ะ วันที่ 20 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ที่คุกคาแคริมถนนประจวบคีรีขันธ์ ทางเข้าเมืองประจวบคีรีขันธ์ด้านหน้าเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีประชาชนจำนวนมากนำรถยนต์ไปล้างทำความสะอาด เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยเรือนจำขยายเวลาเป็นพิเศษเพียงวันเดียว เพื่อบริการลูกค้าถึงเวลา 18 นาฬิกา เนื่องจากมีรถยนต์จำนวนมากรอเข้าคิว ซึ่งปกติจะปิดให้บริการในเวลา 16 นาฬิกานายมิตารุณพรหมอินทร์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีน มีรถยนต์เข้ามารับบริการวันละ 40-50 คันต่อวัน ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชน เพื่อให้ผู้ต้องขังมีรายได้เสริม ขณะที่ค่าบริการของคุกคาแคร์ไม่แพงมาก ส่วนรายได้จากการล้างรถได้แบ่งให้ผู้ต้องขัง 8 ราย ช่วงนี้จะได้ปันผลเฉลี่ยรายละ 6,000 ถึง 7,000 บาทต่อเดือน หลังพ้นโทษสามารถจะนำเงินก่อนหน้านี้ไปใช้จ่ายในการประกอบอาชีพหรือดูแลครอบครัว สำหรับคุกคาแคร์มีการติดตั้งระบบล้างอัดฉีดขัดสีเคลือบเงาล้างรถยนต์รถจักรยานยนต์ โดยเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดบริการคุกคาแคร์ให้กับประชาชนทั่วไปตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 โดยมีผู้ต้องขังชายที่ใกล้กำหนดพ้นโทษ เข้ามาฝึกอาชีพล้างรถ ให้บริการด้วยมาตรฐานรวดเร็วเช่นเดียวกับคาแคร์ของภาคเอกชน ทั้งนี้การเปิดคาแคร์ถือเป็นการฝึกงาน เมื่อผู้ต้องขังพ้นโทษแล้วหลายรายมีประสบการณ์สามารถออกใช้ทักษะประกอบอาชีพได้
ช่วงนี้นะครับถ้าดูด้วยสายตา ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า50นะครับ50คัน นะครับช่วงสัปดาห์นี้ก็จะมีตั้งแต่ 40-50 คันทุกวัน นะครับพี่น้องประชาชนก็ทยอยนะครับทยอยกันเข้ามาล้าง นะครับด้วยเหตุผลที่ว่าอาจจะ สงสารพี่น้องผู้ต้องขังนะครับอยากให้การ สนับสนุนนะครับก็เลยนำรถมาบริการและที่สำคัญนะครับ ค่าบริการนะครับเราก็เก็บในราคาที่ไม่แพงมากนะครับแล้วก็ รายได้นะครับรายได้ที่จากการล้างรถ นะครับเราก็แบ่งปันผลให้กับพี่น้องผู้ต้องขังกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่ล้างรถเนี่ย นะครับก็ช่วงนี้นะครับก็จะได้ปันผลเฉลี่ย เดือนละประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทต่อคนนะครับต่อคน นะครับซึ่งจะมีผู้ต้องขังอยู่ประมาณ8ราย นะครับ8รายที่ล้างรถนะครับที่ให้บริการคาแคร์ นะครับก็สามารถที่จะมีเงินไว้ใช้จับจ่ายใช้สอย และก็มีเงินเก็บตุนไว้ นะครับภายหลังพ้นโทษนะครับจะได้นำเงินก้อนนี้ไปใช้ นะครับในการประกอบอาชีพแล้วก็ดูแลครอบครัวต่อไปครับ
หนุ่มใหญ่ยโสธรวิ่งพิสูจน์รักแท้ขอสาวแต่งงานค่ะ วันที่ 20 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรี ขาล่องใต้แยกเข้าเมืองชะอำหัวหิน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายสุเทพล้อมจิตอายุ 52 ปี ชาวจังหวัดยโสธร ได้วิ่งไปตามหารักแท้ขอแต่งงานกับนางธนภาเขียวอ่อนอายุ 56 ปี ที่บ้านเลขที่ 24 หมู่ 8 ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลทุ่งว่า อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 วันวาเลนไทน์ตามที่ทั้งสองคนได้พูดคุยตกลงสัญญากันไว้ก่อนหน้านี้ โดยมีนายปัญญาทับทิมหินอายุ 20 ปีหลานชาย พร้อมรถจักรยานยนต์นำเต็นท์เสื้อผ้าผ้าห่มจำนวนหนึ่งติดตามมาดูแลนายสุเทพด้วยนายสุเทพกล่าวว่าตนไปเจอสาวคนหนึ่งใน TikTok ชื่อคุณยุ จากนั้นตนได้ติดต่อพูดคุยกับคุณยุมาประมาณ 5 เดือนแล้ว ก่อนที่จะขอเขาแต่งงานแต่ยุได้ตอบกลับมาว่า ให้ตนทำยังไงก็ได้เพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง ตนจึงตอบไปว่าถ้าจะเอาแบบนั้นตนก็จะทำให้ โดยตนจะพิสูจน์ตัวเองและจะให้ผู้อื่นรับรู้รับทราบไปด้วย จึงตัดสินใจออกวิ่งจากจังหวัดนครนายกไปขอแต่งงานที่จังหวัดสตูลเพื่อพิสูจน์ตนเอง ระยะทาง 1,200 กิโลเมตร ใช้เวลาเตรียมตัวก่อนวิ่ง 3 เดือน โดยจะวิ่งวันละ 40-50 กิโลระยะเวลา 1 เดือน โดยเริ่มออกวิ่งตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม จากหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลมุ่งหน้าไปจังหวัดสตูลให้ได้ภายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ สำหรับการวิ่งและพิสูจน์ตัวเองในครั้งนี้ ตนอยากให้เป็นบทเรียนกับคู่รักคู่อื่นๆ อยากให้รู้ว่าความรักนั้นมีความหมายมาก และสื่อให้เห็นว่าคนที่กำลังทะเลาะกันมีปัญหากัน หรือถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายและฆ่ากันตามที่เป็นข่าวนั้น ตนไม่อยากให้มีความรุนแรงกับความรักเกิดขึ้นอีกหากอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็พาไปส่งคืนพ่อแม่เขาหรือควรพูดคุยกับเขาดีๆ สำหรับความยากลำบากในการเดินทาง ตนว่าไม่ยากเพราะเคยฝึกเดินมาแบบนี้อยู่แล้ว วันนี้เดินได้แล้วประมาณ 300 กิโลเมตรเข้าวันที่ 7 ของการเดินทาง ส่วนเรื่องที่พักค่ำไหนกางเต็นท์นอนนั่น หรือพักตามข้างทาง บางครั้งก็มีเพื่อนๆที่ติดตามใน TikTok ที่ทราบข่าวมารับไปพักที่บ้านตามริมทางบ้างก่อนหน้านี้ ตนทำอาชีพนักวิทยุ ก่อนไม่ประสบความสำเร็จมีหนี้สินนับ 10 ล้าน ซึ่งตอนนั้นหาความรักจากใครไม่ได้ แต่หนี้สินก็ต้องใช้ตนจึงต้องแสดงความเป็นนักสู้ของตัวเอง เพื่อที่จะใช้หนี้ให้หมด ตนจึงค้นหาบุคคลที่อยู่ในโซเชียลว่ามีใครที่พอจะเป็นคู่ชีวิตเดินไปด้วยกันได้ เนื่องจากก่อนหน้านี้ถูกหลอกมามากมีอยู่คำหนึ่งที่คุณยุพูดกับตนก่อนที่ตนจะตัดสินใจออกวิ่งไปขอแต่งงานในครั้งนี้ว่า ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีเงินมาขอแค่พิสูจน์ใจตัวเองว่ารักเขาจริงไหมและเป็นคนมีสัจจะไหมแค่นั้นพอ ตนจึงตัดสินใจวิ่งจากนครนายกไปขอคุณยุแต่งงานที่จังหวัดสตูล โดยวันพรุ่งนี้นายสุเทพจะออกวิ่งไปตามถนนสายบายพาสชะอำไปอำเภอหัวหินและอำเภอปราณบุรี เพื่อมุ่งหน้าลงใต้ที่จังหวัดสตูลต่อไป
ก็คือผมไปเจอสาวคนหนึ่งใน TikTok นะครับ แล้วทีเนี้ยก็เลยคุยกันมาสักระยะหนึ่ง แล้วเขาก็ถามเรื่องราวของความมั่นใจนั่นแหละ เขาก็บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้แสดงถึงความ ถึงความรักและก็ให้เขามั่นใจว่า เราจะทำไม่ให้เขาผิดหวัง คือความเป็นตัวตนของเราอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นถ้าจะพิสูจน์กันอย่างนั้นผมก็อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบไปด้วยเลยว่า ผมจะวิ่งครั้งนี้เพื่อความรักจริงๆเพื่อพิสูจน์ตัวเองจริงๆผมก็วิ่งจากนครนายกนะครับไปที่สตูล นะครับเบื้องต้นก็คือที่สตูลที่แจ้งมานะครับผมก็เช็คพิกัดเลยว่าจะประมาณ 1,200 กิโลเศษนี่แหละ ผมก็เริ่มต้นจาก 14 มกรานะครับจากหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชล แล้วก็วิ่งไปสิ้นสุดที่สตูลนะครับจังหวัดสตูลก็จะประมาณวันที่ 14 กุมภาพันธ์ต้องให้ทัน เป็นการพิสูจน์รักแท้นะครับเพราะว่าวัยของเราเป็นวัยที่แบบ บั้นปลายของชีวิตไม่ต้องการอะไรนอกจากการเดินทางไปด้วยกันดูแลซึ่งกันและกันไม่ต้องการเรื่อง ความรักกับความใคร่มันต้องแยกออกก่อน นะครับคือเราต้องการความรักจริงๆไม่ต้องการความใคร่ นะครับการเดินทางวันนี้เป็นวันที่ 7 ครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 มกรานะครับมาถึงวันนี้ก็วันที่ 7
แล้วพักที่ไหนกินยังไง
บางทีก็พักตามข้างทางอย่างนี้แล้วแต่จังหวะแต่ส่วนมากก็มีแต่ ทีมงานเขาดูจาก ใน TikTok ดูจากไอ สื่อต่างๆเขาเห็นเขาก็จะโทรหาว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เดี๋ยวจะให้ คนไปรับนะอย่างเงี้ยคือ
เราไปพักที่บ้านบ้างเขาจัดหาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไฟไหม้โรงงานซ่อมรถยนต์ค่ะ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้บริษัทโชคกลการโรงงานซ่อมรถยนต์หมู่บ้านหนองยิงหมีซอย 2 หมู่ 4 ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยรถดับเพลิงและประสานหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลปราณบุรีให้การช่วยเหลือดับไฟที่เกิดเหตุเป็นโรงงานซ่อมรถยนต์เคาะพ่นได้มีกลุ่มควันไฟพวยพุ่งออกมาจากบริเวณชั้น 2 เจ้าหน้าที่จึงได้ช่วยระดมฉีดน้ำเพื่อฉีดสกัดกั้นเปลวไฟไม่ให้ลุกลามพบต้นเพลิงมาจากห้องพระจากนั้นไฟได้ลุกลามไหม้ไปยังห้องนอนเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้จากการตรวจสอบภายในห้องพระซึ่งเป็นห้องต้นเพลิงพบว่าไฟได้ไหม้ของเสียหายวอดทั้งหมดพบมีเศษก้านธูปตกอยู่ในที่เกิดเหตุและสอบถามลูกเจ้าของบริษัทเล่าให้ฟังว่าตนกำลังจะเข้าไปดูเพาะชำและได้กลิ่นเหม็นควันไฟตอนแรกก็นึกว่ามีใครเผาขยะแต่ไม่นานก็มีควันไฟลอยออกมาจากห้องพระตนเห็นจึงรีบประสานหน่วยกู้ภัยมาช่วยดับเพลิงส่วนสาเหตุคาดว่าช่วงเช้ามีการไหว้เจ้าและบรรพบุรุษได้จุดธูปไหว้พระทิ้งไว้ในห้องแล้วออกไปทำธุระข้างนอกจนเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้
ตอนแรกเข้าไปทำต้นไม้ข้างบนนะครับผม
อ๋อครับเรื่องไงครับ
แล้วก่อนจะเข้าไปมันได้กลิ่นไหม้ครับผมตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจพอเข้าไปทำสักพักหนึ่งครับ ออกมา แล้วพอออกมาก็ไฟก็ไหม้แล้วครับไหม้ห้องพระ
อ๋อคือไม่ห้องติดกันเลยใช่ไหม
ห้องพระติดกันครับ
อ๋อทั้งพัดติดกันแล้วยังไงต่อตอนนั้นฟันเฟิน
ตอนแรก ควันแบบควันเยอะมากครับ แล้วผมจึงขึ้นไปเปิดประตูแล้วไฟพุ่งออกมาเลยครับ
อ๋อเข้าในห้องเลยใช่ไหม
ห้อง
ห้องพระก่อน
มันมีประตูห้องพระผมเปิดประตูห้องพระแล้วไฟมันก็
พุ่งออกมาเลย
ได้ครับ
แล้วก็ลุกลาม
ใช่
สาเหตุเบื้องต้นพอจะเดาได้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
อาจจะจุดไหว้พระไว้แล้วลืมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อวันนี้วันไหว้นะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ